เราไปดูในสถานการณ์เรื่องของโควิด -19 กันบ้างนะคะ ที่คนไทยจะต้องปรับตัวกับการสวมหน้ากากทุกครั้งเมื่อออกจากบ้านนะคะ แต่การสวมหน้ากากอนามัยนะคะ เป็นเวลานานๆนั้น แล้วก็ไปทำกิจกรรมอย่างอื่นไปด้วยนะอาจจะทำให้เกิดผลเสียต่อร่างกายได้นะคะ คุณผู้ชม อย่างเช่นหน้ากากอนามัย และหน้ากาก N95 นะคะ การสวมติดต่อกันหลายชั่วโมงก็ส่งผลเสียได้ค่ะ ถ้าเราสวมนานเกินไป ร่างกายก็ขาดออกซิเจนได้นะคะ เพราะต้องออกแรงหายใจมากขึ้น ยิ่งถ้าสวมแล้วทำกิจกรรมต่างๆ ที่ต้องออกแรงมากขึ้น ก็จะทำให้หมดสติจากการขาดออกซิเจนได้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนหน้ากากอนามัยชนิดธรรมดากับหน้ากากคาร์บอน หากสวมนานจะมีกลิ่นอับคราบเหงื่อไคลตามรอยขอบของลวด หรือสายคล้องหู ซึ่งอาจมีผลเสียนะคะ จะทำให้เกิดอาการคันและเป็นหวัดได้นะคะ รวมถึงอาการไอจามอาจเกิดขึ้นจากการติดเชื้อเพิ่มขึ้นได้ทันทีนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นข้อแนะนำดีๆสำหรับคุณผู้ชมนะคะ ถ้าหากว่าสวมหน้ากากอนามัย ถ้าคิดว่ามันสกปรกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ควรที่จะเปลี่ยนใหม่นั่นเองค่ะ